สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากับแอดยีนตามเคยนะคะ กับแนวทางจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้จะพามาชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร3นะคะ สูตร3ตัวบนเนาะใช้สูตร3สูตร3ตัวบนนะคะ แล้วก็บวกรวม2ตัวบนล่างที่เจาะเน้นๆมาให้อย่างเดียวนะคะ คือเอาชุดเด่นมาให้อย่างเดียวจ้ะ2ตัวบนล่างเนาะ ที่เจาะให้ก็คือสูตร3ตัวบนนะคะ ดูสิคะ เกือบจะพี่น้องจ๋าดูสิถ้าไม่เบิ้ลเนาะถ้าไม่เป็น1เนาะเป็น5นี่ตัว2ตัว2ชุดนี้ยีนเจาะให้ ตัวเดียวกันจ้ะพี่น้องจ๋า น่าจะเปลี่ยนเป็น1สักคู่หนึ่งเนาะสักชุดหนึ่งดูสิเสียดายมากเลยนี่แหละชุดที่ใกล้ที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็มาใครที่ชมสูตร3ตัวบนนะคะ สูตร3ตัวบนรวม2ตัวบนล่างให้พร้อมนะคะ ก็มา28ตรงๆนะคะ ได้คู่หนึ่งเนาะ11ไม่ได้จ้ะพี่น้องยีนเน้น13 17 19เนาะ ยีนเน้นให้แค่นี้นะคะ ก็11ก็เลยไม่ได้11ไปอยู่สูตรวัดใจนะคะ11กับ28ตรงๆจะสูตรวัดใจเนาะ สูตรวัดใจก็ไปชมไปรับชมรับฟังย้อนหลังดูได้นะคะ สูตร1เม็ดเดียวก็มานะคะ สูตรวัดใจก็มาจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สูตร3ตัว3ตัวก็ใกล้เฉียดอีกแล้วพี่จ้าพี่น้องจ๋าเฉียดอีกแล้ว แต่ก็ได้2ตัวบนล่างนะคะ2ตัวล่างนะคะ ตัวที่เจาะลงมาให้ก็12 13 12ชุดใช่ไหมคะ2 4 6 8 10 12ชุด เจาะมาให้12ชุดนะคะ12คู่ ก็ยังดีนะคะที่2ตัวยังมาเนาะเห็นว่าเป็นตัวเลขเยอะเนาะก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ อันนี้คือยีนเจาะเน้นๆมาให้พี่ให้ น้องรับชมรับฟังดูนะคะว่าจะมาหรือเปล่า การคำนวณสูตรของยีนเนาะ ก็ใกล้แล้วจะเป็นน้องจ๋าก็เป็นอะไรที่เจาะยากมากถ้ามาตัว เบิ้ลแล้วก็ยากพี่น้อง ดูสิ ใกล้มากๆเลย วันนี้ก็มาตามต่อสูตร3ตัวเนาะ3ตัวบนแล้วก็รวม2ตัวบนล่างให้ด้วยนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องชมเพื่อความบันเทิงนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนก็ได้นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิป สูตรคำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องทุกๆวันนะคะ ตามต่อวันที่15นะคะ เดือน3ปี64จ้า กับแนวทางนะคะ แนวทาง ลาวพัฒนานะคะ สูตร3ตัวบนเนาะสูตร3ตัวบนจ้า บวก2ตัวบนล่างให้ด้วย กันพลาดจ้ะพี่น้องจ้า บนล่างเนาะ แล้วยินก็จะเจาะ เน้นๆอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า แป๊บหนึ่งนะคะ เจาะเน้นๆอย่างเดียว ถ้ามาตัวเบิ้ลก็ คือเก่าจ้ะพี่น้องถ้ามาตัวเบิ้ลก็คือเก่าเนาะ ตัวเลขในตารางนะคะเอาตารางไว้ฝั่งนี้เนาะ ตัวเลขในตาราง ตัวเลขในตารางก็ไม่ไปไหนหรอกค่ะเพียงแต่เราจะจับตัวได้หรือเปล่า ว่าเราจะเจาะเข้าไหม ยีนก็ วัดใจไปเลยจ้ะในตัวในตารางคือวัดใจไปเลยจับใส่กันอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า จับใส่กันอย่างเดียวจ้า ใครจะจับเองก็ได้นะคะชอบตัวไหนจับใส่เลยจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ถ้ามาตัวเบิ้ลก็พี่น้องชอบเบิ้ลตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ ยีนก็จะเจาะเน้นๆให้อย่างเดียวนะคะ12ชุดเท่าเดิมจ้ะพี่น้อง12หรือ10ชุด อ๋อยีนให้10ชุด ให้10ชุดก็ให้10ชุดเท่าเดิมนะคะ1 3 4เรียงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า2 8 6 8 2 7แล้วก็8 1 5เดี๋ยวยีนจะตั้งให้แคปหน้าจอกันชัดๆนะคะตอนนี้ให้ยีนเขียนก่อนเนาะ5 8 7 4 8 5 7 2 6 3เอา3 7 2 2ชุดเนาะ 1 7 8 1 7 8แล้วก็1เฮ้ย1เอา5แล้วก็5 5 1 7ส่วน2ตัวนะคะยีนจะให้12นะคะ12คู่เนาะ เอาเน้นๆอย่างเดียวเลย เอา10นะคะ10 13 15 18 19 1 2 3 4 5แล้วก็1 7แล้วก็80 85 82ก็87 88 83นะคะ อันนี้คือที่จริงยีนเจาะ ที่จริงยีนเจาะชุด3ตัวให้นะคะแต่อันนี้ยีน เพิ่ม2ตัวให้ รับชมรับฟังกันดูนะคะ ว่าจะมาตัวไหน จะมาชุด3ตัวหรือว่าชุด2ตัวนะคะ นี่10ชุดนะจ๊ะ อันนี้12ยินจะเน้นตัวที่ชอบนะคะ บางท่านก็ อาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้เนาะบางท่าน F up ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะบางท่านก็ FC ใหม่เพื่อนใหม่เนาะบางท่านก็อาจจะไม่ได้เห็นทุกคลิปเนาะ ก็อาจจะเข้ามาเจอคลิปนี้ก็เผื่อจะมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะ เผื่อตัวเลขจะมาเนาะพี่น้อง1 2 3 4เบิ้ล88เนาะงวดที่แล้วเบิ้ล11งวดนี้เบิ้ล88จ้ะพี่น้องจ๋า1 2 3 4 5 6 7 8 9 ให้12ชุดเน้นให้10ชุดไปเลย แคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะยินจะตั้งให้แคปนะจ๊ะ แคปหน้าจอนะแคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ยีนลืมเน้น3ตัวใช่ไหมคะ3ตัวก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ3ตัว1 2 3 4 5 6นี่ด้วยเนาะ7แค่นี้พอพี่น้อง ตัวที่ยีนไม่ได้เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะ จอกให้10ชุดจ้ะพี่น้องจ๋าแต่เน้นให้แค่นั้นเนาะ แคปหน้าจอไว้จ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจมาทำ คลิปสูตรคำนวณตัวเลขให้พี่น้องรับชมรับฟังนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า